โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับในหมวด rank CM กับ Hero Hammer นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็น Hammer สาย
นี่กรีดม้ามา
Bloodborne ชิ้นแรกไปเลยนะ เล่นแบบแรกๆ original ไปเลย ช่วงที่แบบ Bloodborne เข้ามาแรกๆแล้ว OP จะจัดอะ
ฮิตฮิตเลยแบบของฮิตเลย
ชิ้นแรกจบเกมอะ
เอาจริงไหมนะชิ้นเดียวเกมจบอย่างเงี้ยนะ
เออจริง
เฮ้ยพี่เขาโปรโมทช่องว่ะ
ฝากช่องสักนิดนึง
มันรู้ว่าพี่อัดอะ
สัตว์ไปด่ากูใน
ได้นะ
stream
ไอ้ที่แล้วมันหนีทั้งคู่พี่ตันให้มันหนีดิ
เอาใครอะต่อมีแค่ชิว
ใครก็ได้
เออไปรุม dislike กู
มีแค่ชิวมีแค่ชิว
แล้วผมรออยู่ โอ้แม่งวิ่งออกทางนี้
ติดคือติดคือ
อ้าวไฟไหม้ตายวะน่ะนั่นกูว่า
<laughs> ได้บนต่อ
ผมเผลออัพหนึ่งนำมาแล้วอ่ะเมื่อกี้
อยู่ไหนวะเนี่ยช่องแคบไม่มี
ศัตรูหายไป
เฮ้ย อ่ะก็ไม่มีนี่ว่ะ ผมไปดึงคีย์ใหม่ก่อน
ทีแรกผมว่าจะเล่นเป็นสาย original คือ 3 สีหน้ากากเอลเดอร์ก่อใหญ่
โอ้โหฟินมันเอาด้วย โอ้โหมันเอา
ประมาณนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับรูปแบบเกมเป็นยังไงแต่ในใจก็อยากจะออก Bloodborne ไปด้วยแหละ
Okay.
ก็บัตรบอลมาด้วยเลยพี่ตินบัตรบอลมาด้วย
ล่างว่าไง
แต่ฮีโร่อย่างแฮมเมอร์อย่างเงี้ยมันแพ้พวก Disarm ใบเสกจบแล้ว
บนมันหนีว่ะไม่อยากไป เก็บ double แปะ
item ค่าย carry อะ Disarm สไปโพล่า
พี่กระถาฟ้า ผมกระถาฟ้าให้พี่ตันห้าพุ่งเข้าไป
เนี่ย ตัวเนี้ยเปรี้ยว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 
หายหมด
ถ้าอย่างนั้นต้องออกเป็น Twin Blade เคีย
มันเปรี้ยว
ไม่จำเป็นไม่ต้องวินเบรกกี้เล่นตีนี่แหละ ผมว่าผมเล่นแฮมเมอร์ผมชอบตีไว้แม่งมันกว่า
สะใจใช่เน้นสะใจ
หิว โอ้โหออกบูธด้วยนะเบเฮกำ
ฆ่าได้ไหมวะพี่ เอ้ยเพื่อนมีคนโดนดูถูกว่ะ
ทำไมเขาต้องบูลลี่ด้วยวะเนี่ย
นั่นไง โดนด่าแล้ว
เอ้ยทำไมมันต้องบูลลี่เราด้วยวะ
เออ
เออ
ฆ่ามันที่โอฟิเลียมึงคิดมึงเก่งเหรอวะ
ไอ้เหี้ย กู stream
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
กูไม่ใช่นักแข่งไอ้สัส
สตรีมเมอร์ทำไมพูดไม่พอเลยอ่ะ
ผมตันไม่ทันน่ะ
รีบไปโว้ย
ไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่
วิ่งกลับทางเดิม
เรารีบอ่ะ
มาไม่บอกแล้วกูไม่รู้เรื่องเลยว่ามา
เออ
ผมไปดึงคลิปใหม่นะพี่
โอ้โหเดี๋ยวผมต้องฟาร์มก่อนแล้ว เวลช้าเลย
เล่นเพจกลางมันไม่น่าเว้ย
ควรแก่การยืนกลางนานๆแลมเพจเวล3ฟินเวล6อ่ะยืนกลางเหมือนกัน
อ้าวไอ้เหี้ยดึงไม่ติดอีก
สวยอย่างเงี้ย
ไม่แรมเพจมันเป็นตัวไม่ควรกลางมันต้องวิ่ง
ก็ใช่ไงมันต้องเล่นเป็นโลม
เอามู ลกลางก็ได้
ดีเหมือนกัน
มูลไปยืนฟาร์มยืนเวลไป
แหลมเข้ากลาง วิ่งเป็นคนแรกด้วยนะ
ฟินมันกดว่ะฟิน
อย่าว่าอะไรเขาพี่ เราต้องแบกอยู่แล้ว
อย่าไปบูลลี่เขาดิ
เขาพูดมาแล้วว่าแฮมเมอร์โหดๆเขาโหดนะผมก็พูดไปแล้วว่าไม่ต้องห่วง
ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้
ผมพูดไปแล้วว่าไม่ต้องห่วงนี่โหดแน่นอน
โอ้โหรุนบนครับรุนบน
ผมไปไหมด้านน่ะ
ศัตรูหายไป
เป็นก็เอาไปแล้ว
ผมออกบัตรเฉลี่ยไว้ก่อนแล้วกันเผื่อไว้
รุนแยกล่างให้
ปิ้นหลังเห็นไหมนะอยู่ข้างหลัง
เห็นแล้วครับ
ศัตรูหายไป
ไปไหนผมซื้อหวานเรามันฆ่ายากด้วยแหละพี่ไอ้สองตัวนี้
ถ้าต่อ skill กันดีๆก็น่าจะได้อะ
ผมต้องตันก่อนนะ
นนต้องตันให้พี่ก่อนอะ
ศัตรูหายไป
แฟดไปละ
ไล่แม่งเลยไหม
ปาไฟ stun ถึงก็ตาย
แต่มันไม่ถึงนี่แหละประเด็น
ออกเจเลยชิ้นแรกนี่แหละ
รู้ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
ออกมาตอนนี้เลย
มันได้ไหม
ล่างมีมานานไหมเนี่ย
มีบัตรผลิตแล้วนะ
ดูท่ายืน
เขาไม่กันก็เราก็ดันไปเลย
เอ้ย
เออ
ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะหิวอะไรข้าวไม่ได้กินไม่เอาอ่ะ
ฟินมาปะฟินมาฟินมา
หิวหิวหิว ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์
ตัวไหนตัวไหน
ไม่เขาห้าวจังไงดักก่อน
ตัวไหนตัวไหน
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ล็อกตัวไหนวะลืม
เอ้า
พี่จะเล่นมุมแต่แถวนี้ได้นะ
โอฟิเลียโอฟิเลียโอฟิเลีย
ได้ได้เอ้ยผมไปอยู่ด้วยผมอยู่แล้วผมมีสูตรมีมุมสูตรพี่ลบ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 ไอ้ปอนเป็นคนบอก
ตอนนี้ตัวนี้เอาตัวนี้สลับไหม
นี่นี่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวตัดต้นเดี๋ยวออกได้เลยเนี่ย
มีคน
โอ้ยเฟล
จับไป
มีคน
เพิ่งนะใจเย็นนะ
จัด
ไม่รีบไม่รีบ
มันก็มามันได้อินวิทมันโหเต่าก็มาดิเทียบ มีคนเกมแล้ว
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ล่างตีมีวาร์ปเปล่า
มาตั้ง4ตัวเนี่ย
ไม่อยากไปว่ะอยากเอาบนก่อน
งั้นเอาป้อมก่อนก็ได้เรา
มูสาวฟรีก็ต้องฟรีจัดๆไปเลย
นะอยู่สบายสบายแล้วไปล่างให้ลำบาก
เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นด้วยนะว่าเอาตัวอะไรอยู่
เออพี่ไปร่วมชุมนุมกับเขาอย่าง
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
<laughs> ผมจะไปอยู่
กูกลัวไม่มีโอกาสได้กลับบ้าน กลัวโดนรวบ
<laughs>
โอฟิเดียไม่ได้เป็นฟาร์มเหรอ
ใช่เล่น carry ไงดูโจ๊กเกอร์มา
เยอะไป
ดูพี่โจมาอยากเอาบ้าง
กูดู carry ก็เจอแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
ไอ้บูดูอ่ะมันพอเล่นได้เว้ย
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ออกลูกแก้ว
แต่โอฟีมันเอาอะไรไปคิวเขาวะ
มันต้องพึ่งทีม อ้าวกูได้
ออกอะไรดีวะเนี่ย
ผมจะไปวิ่งแล้วนะพี่
เอาเดินก่อนแล้วกันอ่ะไปดิไปดิ
เดี๋ยวจะ stack อะไรไว้ให้ก่อน
ไม่เดี๋ยวพี่แตกเองก็ได้พี่ฟาร์มไปเลย
ในเพจกูเวล5 โอเค ในเพจแม่งเวล5เดี๋ยวผมวาดไว้ให้
โอ้โห
เอ๋วิ่งดิเอ๋
เอวิ่งดีเอ
มูนเปิดอันติอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่เต่าเดินมาวะพี่
เอ๋ไปแล้วนะเอ๋
โอเคโอเค
เข้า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 
มารับเป้าตรงรูนเนี่ย
รับเหรอ
กี้เห็นมีตัวเดินน่าจะมาเข้ากลาง
ไปล่างไปล่างไปล่าง
โอ้โหสนุก
เออจะไปเปล่าพี่อะ
โยนนะ
สนุกแล้วช็อตเนี้ย
ว้าเป้าว้าเป้า
ไม่ได้ไม่ได้เลือดไม่เต็มไม่เอา
ผมว้ามาซ้อนหน่อย
โอ้โห
แมงว้าพอดี4 ตัว
ไปแฮกแม่งแฟด
เออ
ไฮไลท์อะไรวะ วันนี้เราเจอ
ไม่รู้อ่ะ
ดีนะมันรักผมที่สุด
คนดังแล้ววะพี่
ยังไม่เอาผมแล้ว
อยากได้เจสเปียร์มากๆเบเฮกุโรเอจิ
อีกแล้ว
เจนนี่กู ออก
รีเกม เจนนี่แบ็คพิงค์ไหมเนี่ย
เออ
แฮมเมอร์แฮมเมอร์เพื่อน
ใครเพื่อนนายวะ
เออ
ไม่ได้
โอเคโอเค
กูมาล่างทำไมวะเนี่ย มาแม่งก็บวกไม่ได้
ถอยได้ถอยนะ
อยากได้ฟินนะลองตันดิ มีบึ้มปะ เออตาย
มีบึ้มบลาพี่มานะ
มาเลยแต่ผมตันไปแล้วนะรอก่อน
ไม่รีบอะ
ให้ไปเหตุต้องให้ไปตันให้ก่อนอะ
ต่อดิ ต่อ
ตันให้ผมก่อน
มันอยู่กลางสองตัว
มาเข้ามาเข้ามา
มานาไม่มี
โอ้ยเฮียกดผิดว่ะ
อ้าวเสียระบบ
สวยสวยถอยไปถอยไปเพื่อน
เอาป้อมก่อน
หิวคลิปไง
ใครมีวาร์ปไปกลางเปล่าไม่มีใครมีมานาแม่งรอดแร่ใช่ไหม
ดันดิถูกจบ
มานารอดแล้วแต่เลือดพี่อะ
เอากลับไม้ป่ะพี่
ไม่เอากลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวผมไปตัดคีฟก่อนนะ
โอ้ย
เฮ้ยวัดกลางหน่อยเด้อความนี้จะได้แตกเลย
ตรงกลางจะมีคนรอรับผมปะวะ อยากได้ฟินไหมเฮีย
ต้องแตกแล้ว
เฮ้ยมีวาดว่ะเพื่อน
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เฮ้ยสวยสวยสวย
ไปไปไป
วิ่งโคตรช้าเลย
บัฟเทพให้ไปแล้ว
มือติดไฟอะ
สุดยอดแล้ว
ยัดเคเทเป็นบ้าเลย
เอ้ยที่ตกใจเสียงพี่ อยากคูณ4ป่ะ คูณ4นี่ฟินลงไปนอนกับกองเลือดเลยแล้วเนี่ย
จุกไม่คมนอนดมหญ้าเดียว
เออเอาละได้ไป
บวกหรือเปล่านะ
เบบิงบิงบิงบึ้ม
แฮกอยู่บนนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมานาไม่พอแป๊บนึงคำนวณมานาอยู่ ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงติดรูนแป๊บนึง
ก่อนเลยก่อนคีบเข้า
มานี่มานี่มานี่ซื้อน้ำยามาให้แล้ว
มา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 เอาที่
ไม่เห็นนะเพื่อน
ไม่เห็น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 
พี่ไม่มีวาร์ปนะ
เออ ผมวาไปให้แฮกมันยืน
ต่ออยู่บนนะ สองตัวบนอะแฮกก็น่าจะรอเข้าพี่เหมือนกันนะ
อ้าวมีวาดใหม่แล้ว ไปเฮกูแตก เอาไปตามมันนะเพื่อน
เข้ามันเด็กเข้ามันเด็กเพื่อนมันใช้ skill ปากอ่ะเออ
โอฟิเลีย
มาเด็ก
เอาดิเอาดิ
เด้
เอาดิเอาดิ
เอาเด้เออ เอ้ยพูดมากเหรอล่ะเออ
เจอไฟไหม้อา skill ว่าว
พี่ 10วิวับได้วิ่งมาฝั่งนี้ดีๆดิ
เฮ้ยถอยเด้โอ้โห ตัวไปแล้วนะ
โอ้
ไม่น่ารอดว่ะนนท์นะ
ถอยไป
ทิ้งแล้วจังหวะเนี้ยตัวใครตัวมัน
ไอ้เหี้ยสี่ตัว
ระวัง
มึงคือใคร
มันด่าพี่เหรอวะพี่
ไม่รู้ว่ะด่ามึงด้วยมั้ง
มันหัวร้อนมาจากไหนวะโอปิเล
ข้างบนมีหวาดส้มไหมตรงเนี้ย
หัวร้อน
ระวัง
แม่งมองไม่เห็น
จัดจัด มันชนเราบิงได้ป่าวะ ออกบิงมา work
ข้างบนมีหวาดนะเพื่อน
ระวัง
ได้ครับ
แล้วแม่งไปตีไม่ได้แล้วถ้าปากหวาดส้มไปเดี๋ยวเสียฟรี
โจมตี
พี่นุผมไม่ชอบหน้าไอ้ข้างบนว่ะ
แรมเพจเขาออกอะไรกันนะ
เงียบเลยเฮียสตันเลย เอาละ ทำบาเรียมาก่อนก็ได้เพื่อน
ได้ได้
วิ่งไป
ฝั่งนู้นมันเวทเยอะเนาะ
ใช่ใช่
เอาฟินดิ รับเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เฮียนี่น่าฆ่า
อ้าวแหลมแหลมมีเด็กมันแหลมว่ะ
รับนี่เลยเดี๋ยววิ่งมาเชื่อพี่
เด็กมันแหลมว่ะ
ฟินต่อฟินต่อ
มาไม่นี่แหละนี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละ
โอ้โหดูเลือดด้วยมันจะเอากูแล้ว
มา ไอเด็กอันติรอเลยพี่
ไม่ต้องตีธรรมดาก็ตายอย่างเงี้ยไม่คุ้มค่ากับการลงมือหรอก
เบิ้ลว่ะถอย
ผมไม่ต้องตามแล้วนะเปลือง นี่ลาดด้วย
สวย
เอ้ย
ไม่ได้การจะ
มันไม่คุ้มค่ากับการลงมือไว้เข้าใจไหม ไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยอ่ะ
กูไม่ได้การจะลาดไอ้เหี้ยมันตีตายห่าเลยท่าน จะเจ็ดแล้วพี่จะเจ็ดแล้ว
พิมพ์ก็พิมพ์ไม่ครบชิบหาย
แม่งพิมพ์ไม่ถูกสักที
ไปนอนเข้าหลัง
ว่าไงว่าไง
เด็กแว้นมาแล้วเอาเลยเอาเลย
โอ้ย
double เหรอ ผมไม่ต้องตันละ
โอ้แว้นมาไกลเกินว่ะเหงาเลย
ตันเต่าไว้
ไปสามแล้วเหรอ
Serial killer.
โอมิเลียมาวะเลียโนหนึ่งมาวะพี่ ทุบหน้ามัน
เออ
อ้าวพี่นุตายอีก
โดนนั่นนี่ไงโดน buff damage ไง
ตายเด้เอ้ย
โจมตี
สวย โดน buff damage ไงเมื่อกี้โดน damage แรงขึ้นไง
เออมาเด็ดลุมแม่งเด็ดลุมแม่งเด็ดเออ เต่าเต่าเต่าต่อเด็ด
โอ้ยหนามทิ่มหนามทิ่ม
เออ
เกมวุ่นวาย
แม่งมันตัวมันตายแล้ว
ระวัง
skill มันยังอยู่อีกพี่
ใช่ไงหนามทิ่มตูดอะ
เดือดเดือด
วินซูมปักหลังหัก
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โอ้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 หลับดีอย่างเงี้ยดีนายทีดีนายทีดีนาย ดีนายที
นี่อยู่ไหนนะ
บอกให้ดีนายพี่แบงค์
ไม่ทันแล้วพี่เข้าไอ้นั่นไปแล้ว พี่เข้าไอ้นี่ไปแล้วไอ้บึ้มมันตายไปแล้วแก้แค้นให้
พี่อยู่บนพี่อยู่บน
ผมมีเจสเปียร์แล้ว
จะไป พี่ฟาร์มเรื่อยๆแล้วกัน ไม่รีบไม่รีบได้ทั้งวัน
โอ้โหแบ็คนี้ของจริงว่ะ
ไปเลย
ไอ้แบ็คนี้ฝากกดบาคาร่าหน่อยดิเพื่อน
Merry Christmas
ฝากกดบาคาร่าหน่อยดิ
กด
เฮ้ยมีมักกะลาด้วย
ดวงมันมาว่ะ
โอ้มีดวง
อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
มีดวงจะให้ผมกดบาคาร่าให้เลยพี่
เออ โอ้ปวดหัวเขา
เดินหาเขา
พูดไปเรื่อยมา
เจอแน่ตรงนั้น อ่ะนะ
โอ้โหอย่างแรง
แต่ว่าไม่ต้องลงมือวะ
เอาป้อมกลาง
ไม่ไหวเหมือนไส้
<laughs> ไอ้นี่ต่อวะ
เขาบังอาจมาเฮ้ยอันติเหลืออยู่มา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 
โดนไหม โดนไหมล็อกไหม
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วแว้นไปแล้วแว้น
กดตันใส่แล้ว
ล็อกตัวแล้วล็อกตัวแล้วล็อกตัวแล้ว
ล็อกแล้วเหมือนกัน โอ้ไม่ต้องไม่ถึงอันติอ๋อไม่อยากตันใช่ไหมเดี๋ยวไม่ได้ตี
เอ้า
เด็กๆไปน้อง
เดี๋ยวมาโต๊ะเฉยเมื่อกี้พี่ชิปสตันใส่หัวไปแล้วไง
ผมทำกันเอาฟ้าเลยนะพี่
โอ้โห
จะไปเด้อ
กดบาเรียช้าไป
ตัวใครตัว
เล่นได้นะไม่จำเป็นต้องมีอันติ
หลับเลยอ่ะ
ช่วงนี้ดวงมารู้สึกดวงขึ้น
ลองดูไม่เสียหาย
นี่คือมั่นใจมากว่าจะต้องติดคูณสองคูณสองขึ้นไป
มันยืนล่อมันเอาฟินมาเป็นตัวล่อเราเราต้องเอาเล็งไอ้ตัวนี้เล็งไอ้ตัวนี้เล็งไอ้ตัวนี้
ฟินมาปะวะ
ตัวนี้มันจะทำ carry เลยเนี่ยดูดิ
ไม่รู้ว่า
เออว่ะเคลลี่ว่ะ
มันจะทำ carry ให้ดูมันออกหมวกดิ
ดูโจ๊กเกอร์มา นะดูโจ๊กเกอร์515มา
ดูเยอะบางทีอะ
ดูได้แต่ว่ามัน
ต้องคิดให้เป็นด้วย
เอา
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วไปอีกรอบไป
ตันได้ไหมพี่ กำลังไป
ฟินอยู่ฟินอยู่ไม่เอาไม่เอา
ผมหามุมตันได้แล้วตรงเนี้ย
แอบก่อนแอบก่อน
รอ
ไปแล้วไปแล้ว
เข้าองศาผมล่อเลยนะ
ถอยดีกว่าวะ
เออรออะไรก็ได้
โต
ดูแล้ว
เอ้ยมัน
พี่เมียนตีอยู่พี่เมียนตีอยู่
ไม่
มามุมเดิมป่ะพี่มุมสูตร
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มุมนั้นแหละมุมหากินอ่ะ
ใช่มุมหากิน
ใครหลุดมาบนก็ ล่อแค่นั้นแหละ
กูอยากล่อแล้วมาเร็วๆดิ เฮ้ย
ฟิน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 
ไปกลางแล้วอ่ะอ้าวกูเจอฟิน
ตายปะ
เอาดิเอาไปเลย
นี่ขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
ต่อมาต่อมา ฉีกฉีกฉีกก่อนฉีกก่อน
ฉีกก่อนฉีกก่อนเผื่อแม่งมาข้างหลัง ผมวางสูตรไว้อะมันไม่เห็นข้างบนแต่ก็ไม่โดนแก้
พี่ฟาร์มหาบัตรบอลก่อนดีกว่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ผมรอเดี๋ยวรอเล่นเฮ้ย
จะเอ๋ไม่ได้เรื่องมันร้อนนะ
เออเห็น
นนท์ว่าไงวะ
เอาดิกูวิ่งหน้าตั้งมาแล้วเนี่ย ตันไม่ถึงวะ แต่ปาไฟสุริยาถึง
กลางสามตัว
เนี่ยมับเข้าให้มับเข้าให้
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เฮ้ยแฮมเมอร์เอาว่ะ
เฮ้ยพี่ผมกำลังไป ทุบแม่งไปเลยอยากทุบใครทุบเลยผมตัน แฮกไว้ให้
เนี่ยเอ้ยมาเร็ว
ไม่รอด
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
เอ้ยไฟป่าตายอยู่
ได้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 ไฟเผาตายไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอ้ยมันยิงเว มึงจะเอากับกูปะล่ะ
แบ็กมิดระวังเพื่อน
เจ้ากับกู
I love you
นี่ก็บ้าเออหูยังสวย
สวยอ๋อ กดบาเรียแล้วถอย
ไม่มี damage ต่อพี่
เออเดี๋ยว
ไม่โดนแฮมเมอร์ตายอยู่มั้ง
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
พี่ได้จะได้บัตรบอลแล้ว
เออไปเออออกไอ้ชิ้น3,000มาไว้แม่งเลยพี่ เออถึก
รอมีกระทาฟ้างัดหมดแล้วทีนี้
โอ้
เขาบังอาจมาพูดดูถูกบูลลี่แรมเพจผมไม่ได้เว้ยผมไม่ยอม
ใช่ใช่ใช่ไม่มันด่าอะไรเพจเหมือนด่าเราไปด้วยอะ
มันเหมารวมอ่ะ
ใช่มันแบบช่องกากๆเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเหมารวมพวกเราด้วยอ่ะไม่ได้ไม่ได้ กะจะไม่ทำเด็กแล้วทีแรกอ่ะ ให้เด็กมันได้เดินสะดวกหน่อยแต่
นี่ทันเดอร์เขาด้วยกูว่าใช่เนี่ย
ไม่ไหวว่ะ
FC พี่โจ๊กตัวจริง
รออะไรครับ
ผมไปว่าตรงนี้นะพี่
อยู่ดีๆใครเข่าซุดปะล่ะ
หามุมแป๊บนึงตรงนี้แล้วกัน กดเห็ดดีกว่าพี่ไป
ไม่พี่ฟาร์มไปเรื่อยหาบัตรบอลมาก่อนดีกว่า
เอาไปผมจะกดเห็ดไปเทคของแล้ว
แฮกอยู่ล่างนน
เออเห็นแล้วเข้าคีปแน่ ผมไม่ทันวะมันแฟดไปยังนะ
น่าจะ
เดี๋ยวเปิดแมปไว้ให้เดี๋ยวเปิดแมปไว้ให้
แฟดแล้วแฟดแล้ว
เปิดแมปไว้ให้
แฟดแล้วแฟดแล้ว
มาถึงยัง
ไม่มันจะแฟดไปละ
หวานแล้วเฮีย
มีแฟดแล้วเนี่ย
ไม่ตาย
มูนเห็นไหม
ไกลไป
ใช่ไงมันมีแฟด
ฮัลโหล
ฮัลโหลนู่นไปเฮกูเล่นในห้องน้ำนู่น
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
ไปล็อกไฟล็อกไฟ เฮ้ย
ผมแอบผมซ้อนอยู่ข้างหลัง
หวานฟ้า
แห้งเลย ไม่เอานะไม่เอานะพี่หาบัตรบอลต่อ
ไปเล่นในป่าตรงนี้ก็ได้ไม่โซนนี้ก็ได้ผม
เออเดี๋ยวพี่เล่นโซนๆล่างๆนี่แหละเดี๋ยวเขาก็มาเองอะ
ไอ้ฟินมันหวานว่ะ ฟิน
ได้ยัง
ขาดประมาณ1,000อะ
ขาดกระดาษเหรอ
ใช่ขาดแค่กระดาษ
ไปช่วยแฮมเมอร์ด้วยแฮมเมอร์
มันมาโดฟิเลียสายไหนวะเนี่ย ของฟาร์ม
สาย carry
แฮร์รี่
ฟิเลียสาย
เหมือนจะมีตัวอยู่ใน คนฟาร์ม
เดี๋ยววิ่งผ่านนั้นเผื่อวาด เฮ้ยเพื่อนเราเลียไข่แล้ววะพี่มาเลียไข่กับเราแล้ว
มาทำไมวะเนี่ย
มาทำไมไอ้บ้านนา ให้แรมเพจล่อเฮ้ย พี่มา
50 บาทว่ะ
เนี่ยคีป
ดันไหมล่ะ
ลูกพี่ผมล็อกไปบนแล้วป่ะ
เออปล่อยลูกพี่ไป
สกอยหรือสายแง้นเนี่ย
หวานมันเพียบเลยนะ
พี่บูลลี่อะ
ผ่านหวานนะ
พี่ยังชอบเลย
ยกเลิก
ระวัง
โบกหัวไปทีนึง
หมด
ดันกลางเลยนะดันกลางเลย
ดันกลางไหมกูอยู่ล่างก็ดันล่างสิพ่อ ผมว่ากระ
ได้บัตรบอลมา
อีกยาวไกลปะถ้าผมไม่ได้คิวเยอะๆอีกสัก2ตัว3ตัว
ไม่อยากจะทำเขาเยอะเดี๋ยวมัน จบไวไปว่ะ
อ้าวชิบหายกูมุดเข้าไปอยู่ในนี้ยังไงเนี่ย เฮ้ยแรมเพจโดนพี่ไปเล่นตรงกลาง
ปล่อยเขาโดนไปเลย
ไปแล้ว
เราวิ่งไปรับเขาไง
พี่ไม่อยากจะโชว์นน
กลาง2ตัวดันได้เลย
อะไรวะ ดูผมวิ่งใส่อะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว นิ่มขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
เอาเบเฮไม่ตันละพ่อ
ตันไปแล้ว
ตันไปแล้วเหรอวะ เออวะ ขอโทษ คาถาฟ้าผมมาแล้วพี่เล่นต่ออันติยูนะยาวๆตันใครได้เอาแม่งเลย
ตันถึงพี่เข้าเลยอะ
ไม่ถึงเลยเฮียโดนใบ โอ้ยน่าแหก
ชี้600เมื่อกี้
เฮ้ยฟินบิชฟูดสูง
ไม่ตายตันสวน
เอาดิจุกจุกเจอกูจุกเจอกูจุก
ไล่ลาไปสมิธว่ะเรียบร้อยมานี่มานี่มาทางนี้
มันไปแย่
เฮ้ย
บอลใหม่ๆเลยนะ
เออแล้วก็ hyper
double แฮมเมอร์มาเก็บ double ตีฟองเร็ว
ไม่ถือ hyper ฉัน
แล้วไม่
มีคนมาว่ะ
เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ตัวหนึ่ง
ระวังนะระวังนะ
มารีบหากระทาฟ้าดิพี่อยากเฉิดฉายแล้วนนท์พี่ไม่ไหวละ
ขาด
พี่หนาวพี่หนาวพี่หนาว
1,300
ดันยาวเลยงั้นนะเพื่อนเขาเล่นกันแล้ว
ผมหาที่วางครับ
เรียบร้อยแล้ว
พี่นี่ตีอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูเลยว่า บาเบลหรือก่อสะท้อนเนี่ย
แล้วพากูมาตายด้วยเลย
Ultimate Warrior
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
นี่แผนกดันป้อม
เอาบ้าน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 
ดัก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 
เอาคิวดีกว่าใช่ไหม อะไรเฮ้ยตัวแบกตัวแบก จุกอ่ะจุกอ่ะมันจุกไปไหนวะ
ศัตรูหายไป
พี่ว่าไม่น่าจุกเป็นนู่นนู่น
ใช่
อ่ะเห็นแล้ว
นี่มัน skill ป่าเล่น
ตรงนี้
รับดิรับดิ
ผมวิ่งยาวแล้วเนี่ยอยู่ในนี้
ระวัง
ซ่องนี้แหละซ่องนี้แหละ
ช่องดิช่องช่องช่อง
ใจ
เรียกซะไม่น่ารักเลยน้องกู
กูแอบมันว่ามันแอบวะเฮ้ยมันแอบไหนวะ
มีการบอกกูแอบ
ไอ้งูเอาดากูด้วยเฮ้ยฟิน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 ปากหวานปะ
ตรงนี้หวานนะตรงนี้หวาน
โอเคโอเค
หาทางฟ้าก่อน
ผมต้องไปฟาร์ม
โดนปล่อยพิมพ์ให้พี่นะว่าปล่อยให้หายใจแป๊บหนึ่งไว้ปล่อยให้หายใจไปก่อน
เฮียมัวพิมพ์กูตายห่า
ฝากแปดทีพี่แบงค์
ขาดเดี๋ยวปะ
ประมาณ900
โอเคฟาร์มตีคองไป
บ้าบอเอาของหาตังค์ใช่ไหม
เออที่ตีคองนี่เพื่อจะเอาตังค์นะไม่ได้จะเอาเกิดใหม่นะ
งั้นตีของทิ้งแม่ง
เอาได้นนท์พี่ชอบ
งั้นพี่ตีของไปผมเอาคลิปนี้
ฟาร์มไป
หาทางฟ้าแฮมเมอร์แป๊บ
จุดวะนนท์
จุดนะ1,600ละของนี่มันได้300ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้ลิงจ๋อ
ถือดีป่าวะ
ทำซ่า
ขาดไอ้นี่ขาดประมาณเท่าไหร่วะ
นนท์พี่ถือดีป่ะมึงถือป่ะ
พี่ถือไปแล้วไอ้เหี้ยไม่มีช่องอ่ะ
ไม่พี่จะตีทิ้งไงที่แรก
เอ้ยขอคลิปก่อน
พี่ขาด700ว่ะ
กูขายของทิ้งให้เลยอ่ะพอละเอ้ยยังแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
นี่ไงนี่ไง
ได้แล้วกำลังมาส่งแต่ไม่มีวาร์ปนะ
เออไปเลยไปเลยไปเลย
รอมาหนึ่งรอมาส่งก่อนพักกันก่อนดิไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็นพี่ทำการอย่าใจต้องนิ่ง
ไม่รีบได้ทั้งวัน
ใจต้องนิ่งตายแล้ว
Legendary.
โอ้ไม่รู้จักตบกูยังลูก
แฮร์รี่
เด็กไปน้อง
ได้ทั้งวันนอนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยวิ่งขึ้นเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ทะลึ่งปิ้นทะลึ่ง
เฮ้ย
นนท์อยู่ในนี้อยู่ในนี้
เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ก็ถือ
เต่าเอาเต่ายังไม่ตาย
โคตรสบาย
อยู่ในนี้อยู่ในนี้เออพายุพี่พายุพี่
บ้านี่ขจัดไป3แล้วเหรอนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามึงไม่ใช่ให้นอนตัวนะบอลเขียวโดนซ้ำเขาแล้วใครจะหาไอ้เขียว
อะไรครับเนี่ย เกาหัวเลยกู
เฮ้ย
โอเคก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากว่าชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายจ้า